สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับอยู่กันในคลิปข่าวสารต่างๆในเกม LINE Rangers นะครับเอาวันนี้เกมใจดีนะครับอ่าใครได้ไปดูที่เพจ LINE Rangers ทางการนะครับ ก็มีแจกนะครับลิงก์รับ ruby นะครับ ซึ่งกดรับได้แค่ สอง วันเท่านั้นนะอ่าอย่างที่บอกครับหลังๆเนี่ยเวลาตัวเกมแจกอะไรมานะครับ ก็ค่อนข้างจะมีเวลาที่ค่อนข้างจะจำกัดเพราะว่าเขากลัวมีการฟาร์มนะมีการปั๊ม ไอ ดี แบบจำนวนมหาศาลนะอาฉะนั้นเนี่ยตรงนี้นะครับกดรับได้นะครับอ่าตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สิบอ่ามีนาคมนะครับ ก็จะได้รับกัน ห้าสิบ ruby นี่ ได้เลยครับตึงๆครับ ห้าสิบ ruby นะครับอ่ะส่วนคนที่ถามเข้ามานะว่าทำไมบางคนได้ ห้าสิบ บวก ห้าสิบ อันนี้บอกเลยนะว่าคุณอาจจะไม่ใช่ ไอ ดี ไทยมีความเสี่ยงแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีกิจกรรมไทยในเดือนนี้เข้ามาอีกนะครับอ่ะซึ่งนอกจากนั้นเนี่ยเซอร์ไพรส์อีกโอ้โหอันนี้คือเรียกได้ว่าเป็นข้อมูลที่ตัวทีมงานเนี่ยตัวเกมเขาไม่ได้บอกใครเลย เขาบอกได้แค่ว่ามีเซอร์ไพรส์แล้วเขาก็ไม่ได้บอกใครเลยนะ เขาบอกว่าเดี๋ยววันที่ สิบสี่ จะมีเซอร์ไพรส์ซึ่งเซอร์ไพรส์จริงๆนะครับเสีย ruby กันอีกแล้วนะ คือเกมแจก ruby มานะครับก็เตรียมไปเปิดเกียร์กันเพราะว่าเดี๋ยวมีเกียร์มิกุเกียร์มิกุเบื้องต้นก็น่าจะเป็นการเปิดกาชานะส่วนค่าเกียร์เป็นยังไงเดี๋ยวต้องรอติดตามนะครับอ่ะลิงก์รับ ruby นะก็ไปกดได้จากเพจทางการนะครับหรือไม่ก็ในคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ที่คอมเมนต์น่าจะเป็นลิงก์เดียวกันนะที่คอมเมนต์ที่คลิปนี้นะครับแล้วก็ที่เพจผม TKrangers Game Zone ใครยังไม่ได้กดรับนะก็ไปกดรับตามลิงก์ได้เลยนะครับ อ่ะก่อนอื่นขอโปรโมทร้านเติมเกมร้านนี้ก่อนนะครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมนะครับ ไอ ดี ผูกอะไรเติมได้หมดเลยนะ ไลน์ Facebook Google Apple นะครับอ่ะซึ่งร้านลุงมีบริการพิเศษด้วยความที่ว่าเดือนนี้เนี่ยแพ็กเกจที่มันเป็น Ruby เบิ้ลนะครับอ่า Ruby สองเท่าเนี่ยกดจากระบบไหนเติมจากระบบไหนต้องรับจากระบบนั้นนะครับฉะนั้นเนี่ยใครที่มีแต่ Android อย่างเดียวไม่มี iPhone iPad เนี่ยก็ให้ร้านลุงจัดการได้เลยครับ Ruby นะให้ลุงจัดการได้เลยครับให้ลุงเปิดกาชาได้เลยหรือเก็บสะสมเอาไว้ให้ที่ iOS อ่ะแต่ว่าต้องใช้บริการจากร้านลุงเท่านั้นนะอ่ะฉะนั้นเนี่ยรีบไปเติมได้เลยครับใครอยากจะเปิดเกียร์นะ Ruby อันนี้ต้องจัดแล้วนะครับคือแพ็ค Ruby เนี่ยมันจะอยู่นานเป็นปีนะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะเติมได้เลยอ่ะมีทุนอันไหนนะก็ไปเลือกเติมที่อันนั้นครับก็รีบไปเติมกันที่ร้านลุงได้เลยนะครับอ่ะส่วนใครเล่นเกม Garena Black Clover Mobile ครับก็เดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับที่คอมเมนต์อ่า Garena Black Clover Mobile เติมถูกเติมไวเช่นเดียวกันอ่าใครอยากเติมนะครับรูปแล้วก็ทักแชทไปที่ร้านลุงครับเดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมนะครับอ่าถ้าทักแชทแล้วเงียบก็ add ไลน์ไปหนึ่งช่องทางครับที่ at sign ลุงเก้าแปดแปดอ่ะตอนนี้คงต้องเปิดเกียร์สองต่อเลยนะ อ่ะนะครับโอเคห้าสิบรูบี้นะอันนี้นะครับ อ่าเป็นกิจกรรมของทางมิกุกิจกรรมมันนี้เป็นของทางญี่ปุ่นนะครับซึ่งถ้าเป็นของไทยเหมือนกิจกรรมมันนี้มันจะควบรวมกันนะครับระหว่างไทยกับญี่ปุ่นอ่านะครับไม่ว่าจะไปกดรับลิงก์อันไหนนะทั้งที่เป็นทางการนะหรือว่าเป็นลิงก์ของญี่ปุ่นเนี่ยผมก็ได้แค่ห้าสิบอันนี้ผมได้แค่ห้าสิบหมดเลยทุก ไอ ดี นะครับส่วนคนที่ได้ห้าสิบบวกห้าสิบคาดกันว่าอาจจะเป็นไต้หวันหรือเป็นประเทศอื่นๆเลยแล้วก็ไปได้รับสองต่อก็คือไปรับลิงก์จากของไทยนะครับแล้วก็อีกลิงก์หนึ่งเป็นลิงก์ของญี่ปุ่นก็อาจจะได้เป็นห้าสิบบวกห้าสิบแล้วก็อย่างที่บอกว่าใครได้ห้าสิบบวกห้าสิบเนี่ยวันนี้อาจจะจำนวนน้อยคนมากๆเพราะว่าไม่ใช่ ไอ ดี ไทยแล้วก็มีความเสี่ยงสูงมากที่กิจกรรมไทยต่อเนื่องในเดือนนี้จะไม่ได้รับรางวัลอ่าฉะนั้นก็อาจจะโชคดีตรงนี้นะแล้วก็ไปโชคร้ายตรงที่ไม่ได้กิจกรรมไทยนะครับฉะนั้นเนี่ยใครได้รับห้าสิบบวกห้าสิบลองมาบอกกันหน่อยผมว่าจำนวนน่าจะไม่เยอะมากส่วนใหญ่น่าจะได้เพียงแค่ห้าสิบเท่านั้นนะครับอ่ะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์นะเดี๋ยวคงจะมีแจกมาอีกเรื่อยๆครับอย่างที่บอกว่าเดือนนี้เนี่ยเขามีอะไรงุบงิบอีกเยอะเยอะจริงๆเพราะว่าเดี๋ยวอันนี้ก็ได้บอกได้นิดนึงว่าเดี๋ยววันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยผมก็ได้ไปออกแล้วก็มันมีพิเศษอีกอ่ามีการเชิญแขกพิเศษที่พิเศษจริงๆนะครับอ่าจะเป็นใครไม่รู้นะรอติดตามครับแล้วก็เขาบอกว่าก็เดี๋ยวมีกิจกรรมเพิ่มเติมอีกก็เลยไม่รู้ว่าเฮ้ยมันจะมีอะไรโผล่มาแบบต่อเนื่องอีกนะครับอ่ะซึ่งเกียร์อ่ะเข้ามาดูกันนิดนึงมีน้องๆสอบถามเข้ามานะครับอันนี้ต้องบอกนะในเกม LINE Rangers เนี่ยมันจะมีข่าวหลอกข่าวปลอมเยอะมากๆนะครับซึ่งอะไรก็ตามที่คนส่งมาทำรูปนู่นนี่นั่นครับถ้าเขาเห็นอยู่คนเดียวไปถามเฮ้ยไอ้นี่เห็นไหมไอ้นี่ไม่เห็นถามไอ้นั่นไอ้นั่นไม่เห็นถามไอ้โน่นไอ้โน่นไม่เห็นของปลอมฟันธงเลยไปถามคนอื่นแล้วเขาไม่มีใครเห็นกันเลยคือของปลอมครับ แต่อันเนี้ยมันมาจากประกาศในเกมเห็นได้ทุกคนมันก็ของแท้สิครับอ่านะครับซึ่งวันที่สิบสี่เนี่ยเขาบอกแค่ว่าของผมเขาก็ไม่ได้บอกว่ามันจะมีอะไรเขาบอกว่าเดี๋ยววันที่สิบสี่มีเซอร์ไพรส์อ่ะสรุปก็เซอร์ไพรส์จริงๆครับว่าเปิดตัวอุปกรณ์ collabo นะครับคือตอนแรกคิดว่าแบบโอ้เอามิกูมาแจกอย่างเดียวเออนะครับคือเกียร์เนี่ยมาแบบเนี้ย อ่ะลุ้นนะผมยังไม่รู้นะครับยังไม่รู้แต่ ว่าตอนแรกไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยมันเป็นเกียร์แจกฟรีไหมหรือว่าเป็นเกียร์ที่ต้องเปิดกาชานะครับคือมาทางอาวุธป้องกันตกแต่งครับแต่พอมีหมายเหตุปุ๊บจบเลยครับอ่าเพราะว่าเขาบอกว่าไม่สามารถรับอุปกรณ์ collabo ซากุระมิกุจากภารกิจพิเศษอุปกรณ์แบบห้าบวกหนึ่งได้ อ๋อมันจะเป็นจำนวนครั้งที่สุ่มใช่ไหม เอ้ยอันนี้เริ่มงงแล้วอันนี้น่าจะหมายถึงการันตีนะครับน่าจะหมายถึงการันตีอ่าสุ่มนะการันตีสุ่มการันตีเลือกที่มันจะไม่มีมันจะเป็นเกียร์ของตัวเกมซึ่งเป็นเกียร์พิเศษของของเดือนนี้ที่ทำออกมาสามชิ้นใหม่นะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่มีการันตีเกียร์อุปกรณ์ collabo มิกุนะครับอันนี้น่าจะอยู่ในตู้กาชานะเมื่ออ่านจากแบบนี้ไปแล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะ <laughs> วันที่สิบสี่นะครับสิบสี่ใช่ไหม วันพฤหัสอ่ะพฤหัสที่สิบสี่อ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าเกียร์มิกุจะแจ่มแค่ไหนอ่ะระหว่างนี้ไม่รู้ว่าจะมีไฟล์แทรกเข้ามาหรือเปล่านะครับเพราะว่าอ่ามันมีอัปเดตมาก่อนหน้านี้วันสองวันใช่ไหมมีไฟล์ใหญ่ค่อนข้างจะ ใหญ่มากอ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันว่ามีข้อมูลอะไรหลุดเข้ามาเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับอ่ะฉะนั้นเบื้องต้นก็ประมาณนี้อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับก็เป็นกิจกรรมของ ไลน์ Game Club อ่ะใครที่อ่าบัญชีแอดไลน์นะอ่ะใครที่อ่าสร้างด้วย ไลน์ อย่างที่บอกครับว่าสร้างด้วย ไลน์ เนี่ยมันจะค่อนข้างเสถียรที่สุดอ่ะเพราะว่าเกมเป็นของเกมค่าย ไลน์ นะครับฉะนั้นเนี่ยอ่าถ้าเกิดใครที่สร้างด้วยอื่นๆไปแล้วไม่มีปัญหานะมีน้องๆแบบกลัวเข้ามาหลายคนนะครับว่า พี่ถ้าเกิดผมผูกด้วย Google เนี้ยผูกด้วย Facebook อย่างเงี้ยมันเล่นได้ไหมมันเล่นได้หมดนะครับเพียงแต่ว่าตอนที่ Facebook เขายกเลิกเนี่ยเขาแค่ยกเลิกการโอนย้ายอ่ามันต้องผูกเชื่อมเอาไว้ใครผูกเชื่อมเอาไว้เนี่ยทุกวันนี้เข้าเกมมาก็ยังเข้าเกมได้นะด้วย Facebook ด้วย Google นะครับยกเว้นคนที่ไม่ได้ผูกโอนย้ายไว้เนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะอ่าโอนย้ายได้แล้วฉะนั้นไม่ต้องกลัวใครที่เล่นด้วยช่องทางอื่นๆเนี่ยมันก็เล่นได้เพียงแต่ว่าพวกกิจกรรมพวกนี้ที่เป็นของ ไลน์ เนี่ยเราอาจจะเสียเปรียบตรงที่ว่าอ่าไม่สามารถที่จะเล่นได้ถามว่าเฮ้ยทำไมเขาไม่แจกให้เหมือนเหมือนกันคือเกมเขาตั้งใจให้เราล็อกอินด้วย Facebook นะครับหรือด้วย Google เนี่ยสาเหตุเพราะว่าบางประเทศเนี่ยเขาไม่ให้ใช้แอป ไลน์ อ่ะยกตัวอย่างเป็นประเทศจีนแผ่นดินใหญ่อย่างเงี้ยเขาเขาแบบอ่ะเล่นด้วย Google ก็ได้เล่นด้วย Facebook ก็ได้เพียงแต่ว่าอ่าการรับของอื่นๆเนี่ยมันก็จะไม่เทียบเท่ากันอ่า ผูกด้วย ไลน์ อ่ะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดต้องการเล่น ไอ ดี แบบยาวๆนะผูกด้วย ไลน์ จะดีกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวอาจจะขึ้นให้อีกรอบนึงนะก็อ่า บัญชีทางการ ไลน์ นะครับอของไทยนะครับของอ่าญี่ปุ่นนะครับของไต้หวันอ่านะครับก็ลองไปแอดกันดูเพราะบางทีมีกิจกรรมอย่างที่บอกนะว่าบางทีมันมีกิจกรรมที่เฮ้ยเราอาจจะไปรับของไต้หวันก็ได้อาจจะส่วนใหญ่มันจะพวกควบรวมกันเช่นญี่ปุ่นกับไต้หวันนับเป็นหนึ่งไทยกับญี่ปุ่นนับเป็นหนึ่งอย่างของวันนี้ของไทยกับญี่ปุ่นก็นับเป็นหนึ่งก็ได้แค่ห้าสิบรูบี้เท่านั้น อ่ะโอเคผมได้รับห้าสิบรูบี้นะวันนี้ก็เตรียมพร้อมไปลุยกันนะครับอ่ะส่วนกิจกรรม LINE Game Club ลืมเลยนะครับ อ่า LINE Game Club นะรอบนี้ถือว่าดีหน่อยนะครับเพราะว่าในส่วนของตั๋วกาชาเนี่ยปกติเขาจะมีจำนวนจำกัด อ่าอาจจะได้เยอะแหละนะแต่ว่าถือว่ามีจำนวนค่อนข้างจะจำกัดนะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยถ้าเล่นเกมสามวันนะครับอันนี้คือเราก็จะได้ตั๋วกาชาแน่นอนนะครับห้าใบนะอ่ะส่วนห้าวันนะครับก็จะเป็นอ่าอันนี้ต้องแย่งชิงกันหน่อยนะครับเพราะว่าจะเป็นคูปองอ่าคูปองห้าสิบบาทนะครับ ของอ่าโคยเตะอ่าโคยเตะนะเราเรียกกันว่าก้อยใช่ไหมก้อยเดอะนะโคยเตะนะครับห้าสิบบาทอันนี้ต้องแย่งกันนิดนึงนะเพราะว่ามีจำนวนจำกัดนะส่วนเจ็ดวันเนี่ยตกกาชาห้าใบนะครับอ่าอย่างของเราเนี่ยตอนนี้ผมผมจะนับเป็นวันที่สองอ่ะเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะก็จะได้ในส่วนของตั๋วกาชาอ่ะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เกมแจกค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับอาฉะนั้นห้ามพลาดเดี๋ยวคงจะมีอะไรเพิ่มเติมมาอีกนะเดือนนี้คือเรียกได้ว่าเป็นเดือนแห่งการแจกแล้วก็อย่างที่บอกครับว่าเป็นเดือนที่น่าจะได้เกิดกันนะในส่วนของตู้แสงมืดถ้าโชคดีนะต้องเน้นย้ำนะว่าถ้าโชคดีอ่ะเดือนนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวรอติดตามดูว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับ อ่าส่วนเป้าหมายของเดือนนี้นะ Ranger ก็คงจะไม่ค่อยมีอะไรมากครับก็มีแค่ตัวซารีไอดอลอ่ะซึ่งคลิปเมื่อเช้าผมทำให้ดูไปแล้วนะครับว่าไอดีสามเนี่ยเป็นแบบสายฟรีเล่นมานานครับแล้วก็ซารีไอดอลผมขึ้นเป็นเก้าดาวแล้วได้เป็นหยุดห้าวิธีพอได้ combo มาปุ๊บเนี่ยโหดเลยนะครับ อ่ะส่วนเกียร์เนี่ย คือตัดสินใจกันเอาอ่ะผมใช้คำว่าตัดสินใจกันเอาเพราะว่าเกียร์มิกุเรายังไม่เห็นหน้าตาเรายังไม่รู้ว่าค่าเกียร์พื้นฐานจะดีแค่ไหนนะครับ skill บวกจะโหดแค่ไหนนะครับแต่ว่าในส่วนของเกียร์พิเศษของรอบนี้เราเห็นแล้วนะครับว่าในส่วนของแหวนเนี่ยผมว่ามันเจ๋งครับหลบ skill ต้าน skill นะครับลดแร่นะครับเป็นเกียร์ของว่องไวนะใน option สี่นะครับแล้วก็ skill บวกเนี่ยมันขยายการทะลุอมตะให้มันนานขึ้นเรียกได้ว่าเป็นเกียร์ดีนะผมว่าคือค่อนข้างดีเลยนะครับส่วนไมโครโฟนเนี่ยมันไม่มีพลังโจมตีนะครับแต่ว่า skill บวกมันเป็น skill ใบมันก็จะเหมาะกับ ตัวของ ตัวบราวโยมทูตอ่านะครับตัวอควาแบบนี้นะมันก็จะใบ้นานนะครับส่วนช่องกลางเนี่ยผมก็เรียกได้ว่าเป็นมาตรฐานแล้วกันอ่าถือว่าเป็นมาตรฐานนะครับเพราะว่ามี skill บวกเป็นต้าน skill นะครับอ่ะเดี๋ยวลองไปดูบน top ตำนานกันนะครับว่าเกียร์ใหม่ของเดือนนี้นะครับเขามีการเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาไหมโอ้ไอดีหลัก พี วี พี ผมไม่ได้เล่นเลยนะครับหกครั้งเอง ไอ ดี ไอ ดี สามผมอ่ะจะขึ้นไปถึง Master สองแล้ว ไอ ดี หลักไม่ได้เล่นเลยนะครับ อ่ะนี่คุณวัดนี่ชัดเจนครับว่าไมโครโฟนนี่ไมโครโฟนนะแต่ว่าในส่วนของขนนกฟีนิกซ์นี่น่าจะไม่เหลือกันละคืออ่าไม่ว่าจะเติมขนาดไหนนะบางส่วนในเกมก็ยังหาไม่ได้ก็ต้องใช้เวลากันนะครับเนี่ยบาวยมทูตนะนี่ถูกนำมาใช้ครับค่อนข้างจะโหดแล้วตัวนี้ก็ใช้กันโหดอย่างที่บอกนะว่าตัวเนี้ยถ้าเกียร์ถึงโอ้โหนี่ได้อยู่ท่าวิธีคือจบเลยครับถ้าเกียร์ถึงเนี่ยตัวเนี้ยโหดนะแต่ถ้าเกิดเกียร์ไม่ถึงเนี่ยการใช้งานก็จะประมาณหนึ่งนะครับ อ่ะช่องท้ายผมว่าน่าจะต้องโอ้โหอ่ะมีใช้โอเคสรุปมีใช้นะ อ่านะครับก็ยกเลิกภาวะอมตะของศัตรูนะครับก็จะเป็นตรงนี้นะครับก็ง่ายๆนะทะลุเหมือนกันหมดจะมีแค่ทะลุแบบไม่มีวินาทีกับทะลุแบบมีวินาทีนะครับซึ่งมันก็ทำให้อ่าล้างนะครับนานขึ้นนี่เห็นไหมอ่าคุณวัดนะอ่ะเอาใจช่วยนะครับ อ่าเดี๋ยวขอดูสักนิดนึงนะครับ อ่ะคนนี้ไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาเท่าไหร่นะครับก็เกียร์ก็ ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยอ่ะคนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยด้วยความที่ว่าผมก็ไม่ไม่ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาอยู่เหมือนกันนะ อ่าต่อมาครับอ่ะสัปดาห์นี้เดี๋ยวต้องรอดูนะเพราะว่าคลิปยังเป็นช่วงเช้าอยู่นะครับผมอัดคลิปในช่วงเช้านะก็เรียกได้ว่า อ่ะมีบ้างมีบ้างโอเคนะครับ อ่ามีอยู่นะครับอ่ะตรงไหมตัวนี้เป็นทะลุเอาโอเคเป็นทะลุแบบมีวินาทีนะครับ อ่าเดี๋ยวดูอีกหนึ่งคนนะอ่ะก็เรียกได้ว่าเกียร์เดือนนะสามารถที่จะเบียดแทรกโอ้โหชื่อนี่แบบว่า <laughs> ผมเห็นผมเห็นมีคนตั้งชื่ออยู่เหมือนกันนะว่าใครตีครูพ่อนายตัวเย็น <laughs> เอออ่ะเอาตามนั้นนะครับนี่เหมือนกันครับนี่คือเกียร์มันทำมาโดยเฉพาะอย่างที่บอกว่าคือเดี๋ยวนี้เกมเขาต้องการแบบทำเกียร์ออกมาแบบโดยเฉพาะเพื่อให้ใส่แบบตัวนั้นตัวนี้อ่ะเราเริ่มเห็นนะการใช้งานตัวใหม่นะอย่างที่บอกนะครับผมไม่เคยบอกว่ามันกากนะผมแค่บอกว่าอยากให้มันเก่งได้มากกว่านี้ นะครับ อ่าซึ่งมันเป็นตัวที่ถือว่าคือเกียร์มันต้องถึงนิดนึงนะถ้าเกียร์ถึงอ่ะมันเก่งนะเพราะว่ารีวิวให้ดูไปแล้วนะครับว่าเฮ้ยตัวมันเนี่ยใช้ดีนะเพราะว่ามันมีการข้ามครับ damage ก็ถือว่าใช้ได้อยู่เพียงแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยได้แม่นมากนักคือรีวิวแล้วรีวิวอีกเนี่ยความแม่นเนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากนักอ่านะครับ ต้องมีเกียร์โดนแน่นอนนะครับที่จะช่วยให้มันแบบเออดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มันมีการยิงล้วงหลังอ่ะในสัปดาห์นี้เนี่ยอ่าหมุนเวียนครับ map มันแคบลงนิดนึงมันก็จะใช้ได้ค่อนข้างจะง่าย อ่าสมมุติใครไม่มีบัตรบาวล็อกอย่างเงี้ยไม่มีตัว damage อ่ะซึ่งคลิปเมื่อเช้าเนี่ย ไอ ดี สามลองไปดูนะผมไม่มี damage ไม้เล่นแบบไม่มี damage ไม้มาตั้งนานแล้วนะถามว่าเล่นได้ยังไงก็ใช้ damage แสงไงเออนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นมาตรฐานไปเลยครับ damage แสง เพราะว่าบางตัวมันแรงอ่ะมันก็ค่อนข้างจะเพียงพอนะลองไปดูคลิปแล้วกันนะ อ่านะว่าแบบน้องๆถามว่าพี่ผมไม่มี damage ไม้ อ่านะครับถ้าไม่มี damage ไฟเนี่ยกลายเป็นว่าเริ่มเริ่มจะแบบว่า ลำบากอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเราก็จะเจอนะครับตัวธาตุไม้ตึงๆเยอะซึ่งบางทีแสงยิงเข้าไม้เนี่ยมันอาจจะไม่ดีเท่าไฟยิงเข้าอยู่แล้วนะเพราะว่าไฟมันชนะธาตุนะครับ อ่าฉะนั้นในในทีมเนี่ยควรจะมีสักหน่อยนะคืออย่างน้อยๆเนี่ยอ่าถ้าเราต้องการตัวธาตุไฟไปจัดการเอเรนโดยตรงเนี่ยผมบอกเลยน้อยตัวมากอย่าไปหวังขนาดนั้น <laughs> เอเรนมันเป็นตัวโกงนะคือเพิ่งทำให้ดูไปเมื่อวันสองวันนะครับว่าโอ้โห เอามิกุไปตีเอเรนเนี่ยไม่ไหวนะครับมันมีแค่ไม่กี่ตัวนะที่มันสามารถจะฆ่าเอเรนได้เลยอ่ะ อ่าในระหว่างที่มันจะมาย่ำกระหม่อมอ่ะคือฆ่าได้เลยครับฆ่าได้ไวขึ้นอเมกุมินก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนั้นนะ อ่าแต่ว่านอกนั้นเนี่ยมันได้แค่ประคองครับช่วยตีบ้างนะครับ อ่าเดี๋ยวตีขึ้น master กันครับแล้วเดี๋ยวผมค่อยไปรับ ruby นะครับอ่ะมีบินข้ามไปก่อนครับ ทีมผมไม่ได้ใช้ตัวกันบินนะคือ ไอ ดี เนี้ยผมอ่าเป็นรองนะครับ ไอ ดี สามอยู่แค่ตรงที่ว่าตัวกันบินผมอะ ไม่ได้ใช้นะครับ อ่าแล้วก็ ไอ ดี สามเนี่ยคือเราปั้นตัวกันบินนะครับอ่าซารี่นะครับ max ไปนะมันก็เลยแบบเอ้ยอย่างน้อยๆตัวบินก็ไม่กลัวนะไม่ค่อยกลัวตัวบินสักเท่าไหร่นะครับ อ่ะดูกันว่า วันหนึ่ง ไอ ดี สามครับจะแซงหน้า ไอ ดี หลักได้ไหมเพราะว่า ไอ ดี หลักก็บางทีมันก็เปิดไม่ได้นะบางทีเติมมันก็ไม่ได้เติมเยอะครับเพราะส่วนใหญ่เราก็เติมแค่ป้อมอย่างเดียวเป็นหลักนะครับ Ranger บางทีก็ไม่ได้อัปเดตนะครับหรือไม่ก็ไอตัวเก้าดาวเนี่ยมันก็เป็นตัวเดิมๆที่ปั้น max ไปแล้วมันก็อยากจะใช้อ่ะ เออเดี๋ยวดูนะ แต่ว่ายังเทียบชั้นไม่ได้นะครับ พอเอามาตีกันจริงๆเนี่ย ไอ ดี หลักยังค่อนข้างชนะ ไอ ดี สาม ได้ง่ายได้อยู่นะครับแต่ว่า ไอ ดี สาม ตอนนี้คือ โอ้โหเล่นไปเล่นมานี่จะไป มาร์ทสองแล้วนะครับ เพราะว่าเล่นเล่นที่มาร์ทสามกลายเป็นว่ายืนลีกมาร์ทสามได้ด้วยอ่ะ อ่ะส่วน ไอ ดี หลักแน่นอนครับ ไอ ดี หลักเขายืนลีกมาสเตอร์สามอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสัปดาห์นี้ไม่ได้เล่นไม่มีคนตีมั้งคะแนนมันเลยไม่ได้ขึ้นนะครับ อ่าส่วนหนึ่งนะคือการยืนลีกเนี่ยบางทีคือถ้าเขาไม่มาตีเราเลยนะครับมันก็จะพิสูจน์ไม่ได้ครับว่า ไอ ดี มันยืนลีกได้ไหมเออคะแนนยังเฟ้ออยู่นะ อ่าอย่างที่บอกครับช่วงนี้ผู้เล่นกลับมาเล่นกันค่อนข้างจะเยอะมากๆผู้เล่นเก่านี่คือมาเล่นกันเยอะจริงๆนะครับ อ่าเพราะว่าคงจะได้เห็นคงเห็นข่าวนะครับว่าในส่วนของ อ่าครบรอบสิบปีนะครับ อ่ะเจอทีมนี้จริงๆผมว่ามีความเสี่ยงนะผมเจอไก่ทองไอดีนะผมโดนเละทุกทีเลยครับ อ่ายิ่งแมปแคบๆด้วยแต่ว่าน่าจะล้วงลึกยิงถึงได้บ้างนะครับ อ่ะมีโอกาสแพ้แน่ๆเลยถ้า ตีเขาไม่แตกนะครับ เพราะว่า Ranger กองหน้าเขามีแต่ตัวตึงๆทั้งนั้นเลยนะครับ อ่ะยืนไหวไหมเพื่อน ไม่ไหวพัดออกไป พัดคืนมาดิไม่พัดคืนด้วยนะครับ เละเลยครับ ต้องรีหาทีมตีบ้างนะคือ โอ้คือไอ้ที่สามผมว่า วันนี้คือแบบไม่คัดเลยอ่ะเจอทีมไหนก็บู๊สู้ไปเลยครับชนะได้หมดเลยนะไอ้ที่หลักนี่เริ่มแล้วครับเริ่มออกอาการแล้ว เนี่ยเมื่อเจอทีมตึงๆนะครับก็จะเป็นสภาพแบบนี้แล้ว โอ้อะสัปดาห์นี้คงหวังจบแค่ มาร์สามนะครับอ่ะยังมีขนลุงอยู่นะในส่วนของพาร์ทครับยังไม่ได้กดรับมาแพ้ครับ นี่แพ้ขึ้นลีกนะครับแพ้ขึ้นลีกนะอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับเนี่ยมีคนมาตีแล้วผมชนะนิดเดียวเองนะครับ อ่ะเกียร์ก็ โอ้แต่ก็โดนแน่นอนอยู่หลายชิ้นน่ะ อ่าไอดีหลักนะ เนี่ยถ้าแบบเนี้ยสู้ได้คือ Ranger หน้าตาที่เราเห็นแล้วแบบว่าเอ้ยไอพวกแบบเนี้ยสู้ยากเนี่ยเราก็จะรู้นะครับว่าแบบทีมของเราเนี่ยเจอไปไปเจอตัวแบบไหนแล้วสู้ไม่ได้ผมว่าหลายคนน่ะที่แบบเล่นมานานน่ะเขาจะแบบรู้นะว่าแบบเฮ้ยเจอทีมแบบเนี้ย สู้ไม่ได้นะครับถ้าเราพัฒนาทีมขึ้นมาเราไปเจอทีมตัวแบบเดิมอ่ะเราก็จะรู้เลยนะว่าแบบเฮ้ยทีมเราพัฒนาขึ้นมาหรือยัง อ่าไปเจอทีมแบบนี้จะสู้ได้นะผมผมนี่ยังมีข้อจำกัดอยู่นะไอตัวที่ผมแบบไม่ค่อยชอบแต่เท่าไหร่นะครับ อ่าเป็นพวกตัวบาวยมทูตไอ้นี่นะผมไม่ค่อยถูกจโลกสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าต้องมีกองหน้านะครับที่ตึงๆมาพ่วงมาด้วยนะอ่าอย่างตัวของ อ่าไอ้เจ้าบาวอัศวินนะครับอ่าอย่างนี้นะครับส่วนเอเลนเนี่ยมันมาตรฐานอยู่แล้วครับเออบางจังหวะมันข้ามมาตึงๆนะผมก็มีเมกูมินรองรับอยู่นะอ่ะตัวใหม่นะ เดี๋ยวให้ได้ความสามารถหยุดห้าวินาทีก่อนอ่าไอ้นี้ไอ้นี้เนี่ยผมจะแบบน่าจะเจ๋งขึ้นมานะครับส่วนตัวอื่นเนี่ยคือแบบไม่อยาก เปลี่ยนอ่ะเอาจริงทีมผมเนี่ยไอดีหลักอ่ะผมเปลี่ยนทีมได้นะแต่ว่าแบบตัวมันทำเก้าดาว max ไปแล้วอ่ะเอมิเลียนะผมก็แบบเออเขายังอยากใช้อยู่นะครับแล้วก็มามายากลเนี่ยเอามาใส่ใช้เฉยเลยคือมายากลมีคนถามเยอะมากว่าพี่ทำไมใช้แค่ hyper max อ่าบอกว่าเก้าดาวเวลละหกสิบดีกว่านะครับก็ ขี้เกียจสลับเดี๋ยวค่อยสลับอ่าผมยังไม่ได้สลับคือเดี๋ยวเดือนนี้เดี๋ยวเปิดตู้นะครับอ่าตู้มายากล อ่าเดี๋ยวผมค่อยไปเปิดตู้มายากลนะครับ อ่ะแพ้ขึ้นลีกมาเฉยเลยแบบงงๆนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บก็ล่วงลงมาที่เดิมนะตัวบินเพียบเลย อ่าอย่างเงี้ยเจออย่างเงี้ยปู่ก็ด้วยนะ อ่าแต่ว่าเกียร์เขาไม่ได้ตึงเท่าไหร่อ่าแบบเนี้ยโอเค อ่าแบบนี้อ่าโอเคถือว่าเราได้ดูเกียร์นะปกติผมไม่ค่อยดูเกียร์เท่าไหร่นะขี้เกียจครับเราเห็นหน้าทีมสู้ไม่ได้ก็เปลี่ยนเลยอ่าอย่างเงี้ยเกียร์เขาไม่ค่อย อ่าไม่ค่อยโหดมากนักอ่ะก็น่าจะสู้ได้ Ranger โหดนะครับแต่เกียร์ไม่โหดอ่ะดูกันว่าผมจะซัดได้ไหม อ่ะกองหลังหายเกลี้ยงครับ ตามสภาพเลยครับพวกตัวมืดนะครับถ้าเกียร์เขาไม่ถึงจริงเนี่ยผมจะค่อนข้างได้เปรียบเพราะว่า บาวร็อกไงเก้าดาว max นะครับแล้วยิ่งนะได้ชาลี่มานะค่อนข้างจะช่วยได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ อ่าของผมก็ไม่เร่งรีบนะคือ ไอ ดี หลักของผมเนี่ยระดับมันเริ่มจะแบบลดลงมาเรื่อยๆนะเนื่องจากว่าเรายังไม่ได้ตัดสินใจที่จะแบบไปเลือกปั้นตัวไหน max สักตัวนะตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเลยนะครับ อ่ารอก่อนครับรอก่อน ไม่รีบครับคือช้ามันจะได้เปรียบตรงที่ว่าเราจะได้คัดสรรจะได้เลือกตัวที่มันเจ๋งที่สุดนะครับณเวลานั้นๆนะ อ่าทีมมันจะได้โหดไปนะครับเพราะว่าบางตัวเนี่ยมันเป็น Ranger ประเภทที่แบบเฮ้ยเก่งอยู่เก่งนานครับถ้าเกิดได้ทำเป็นเก้าดาว max เนี่ยทีมมันจะแข็งนะ อ่านะครับของผมนี่คือเรียกได้ว่าตัวทำเก้าดาว max เนี่ยมันก็เป็นตัวที่ ขาลงแล้วอะ อ่าบางตัวก็ขาขึ้นนะครับขาขึ้นไปไก่หน้าผากแบบโอ้โหกูปั้นตัวนี้ไป Ranger มันโดน nerf ไปแล้วนะอ่ะทำใจครับแล้วก็ใช้ต่อไปครับเป้าหมายคือหาตัวใหม่ๆมายกระดับตัวเก่าอ่ะเหมือนในคลิปเมื่อเช้าไปดูแล้วกันนะเป้าหมายมันคือแบบนั้นนะครับเราตั้งใจเล่นกันระยะยาวอยู่แล้วครับเอาโอเคขึ้นมาที่ Master สามอีกครั้งอ่ะเรา อ่ายืนลีกนี้ได้อยู่แล้วนะก็ไปจบลีกนี้ได้สบายๆนะครับเอาโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็จะเป็นการเน้นรับของฟรีนะครับอ่า ruby ห้าสิบ ruby นะครับกิจกรรมตั๋วกาชาไปกดรับนะครับก็ไปเตรียมพร้อมกันนะในส่วนของเกียร์มิกุคือผมว่า ต้องมามาแบบตั้งใจมาหลอกขายอ่ะคือแบบมันต่อเนื่องอ่ะเดือนนี้กลายเป็นว่าพอออกมาแบบนี้ปุ๊บเอาอีกแล้วเกียร์ก็ต้องเปิดนะครับซึ่งเกียร์น่าจะเป็นเกียร์ในตู้กาชานะอ่าไม่น่าจะแจกฟรีนะเกมไม่น่าจะใจดีขนาดนั้นนะครับเพราะอย่างที่บอกนะว่าเขาคงต้องการคืนทุนบ้างแล้วนะเออก็เกียร์นี่เป็นการวางแผนมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีเพิ่งจะมาออกมานะครับคือเขาน่าจะดีลเอาไว้ตั้งแต่แรกแต่เขาไม่บอกเลยเพราะว่าเกียร์มันไม่ได้โผล่มาตั้งแต่แรกเออผมเข้าใจจุดนี้เลยว่าแบบเฮ้ยทำไมทีมงานไม่บอกคือไม่บอกกันเลยเพราะว่าเหมือนตัวเกมอ่ะ อ่าสมมุติว่า TKrangers รู้ข้อมูลเนี่ย TKrangers จะเป็นสไตล์ที่แบบว่าวางแผนให้กับเพื่อนๆอ่ะคุณเป็นสายฟรีคุณเป็นสายเติมเล็กน้อยผมก็จะให้เขาวางแผนว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันมีอันนี้มานะอ่ะอยากเปิดก็แบ่งเปิดอ่ะเดี๋ยวอันนั้นมาแบ่งเปิดกันต่อจะได้ไม่ต้องเปลืองอะไรกันมากมายถ้าเป็นสายเติมก็แน่นอนเติมกันกระจุยกระจายครับคือผมก็จะบอกให้เขาวางแผนแต่ตัวเกมเนี่ยเขาจะชอบไม่บอกเพื่อที่จะให้เราเนี่ยเห็นอันนี้ดีก็เปิดเทเปิดกันไปหมดเลยแล้วก็เอาของดีเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็หมดพอหมดปุ๊บอ่ะกลายเป็นสายเติมเกมก็ได้ประโยชน์เกินไปอันนี้ส่วนนี้เขาก็เลยแบบอ่ะก็เข้าใจนะว่ามันเป็นเรื่องธุรกิจนะเขาก็เลยไม่ได้บอกนะครับอย่างเงี้ยเกมมิกุผมว่าก็น่าจะแจ่มอยู่เหมือนกันนะคิดว่าไม่น่าจะกากเพราะว่าแน่นอนกากมามันขายไม่ได้นะครับแล้วเกมก็ขายไม่ได้เสียโอกาสไปนะครับเพราะว่ามันมีเกียร์พิเศษของตัวเกมอยู่ซึ่งมันก็ดีเมื่อกี้เห็นแล้วนะไมโครโฟนกับแหวนคือใช้กันเพียบเลยนะครับซึ่งมิกุถ้าออกมาแจ่มหรือมีค่าแปลกๆใหม่ๆหรือมี skill บวกที่โหดอันนี้จำเป็นนะเพราะว่าอย่างเกียร์พิเศษเนี่ยเราเห็นเลยว่า skill บวกเนี่ยใช้ประโยชน์ได้หมดเลยทั้งสามชิ้นอ่าแล้วเป็นค่าที่ค่อนข้างจะดีแล้วก็มี Ranger รองรับโดยตรงนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีเกียร์สักชิ้นหนึ่งอาจจะเป็นเกียร์อาวุธที่ skill บวกอาจจะเป็นการเปลี่ยนสภาพนานขึ้นเพราะว่าตัวมิกุเนี่ยเป็นการเปลี่ยนสภาพอ่ะแบบนี้มันก็จะมี Ranger รองรับอยู่อ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะเผื่อมีหลุดค่าเกียร์มานะครับอ่ะที่เหลืออื่นๆก็เน้นหากิจกรรมกิจกรรมนะเดือนนี้ครับแล้วก็เน้นย้ำอีกครั้งครับว่าบางกิจกรรมเนี่ยเราอาจจะกดรับ ruby ไปแล้วนะครับแล้วพอมีลิงก์โผล่เข้ามาแล้วอาจจะรับไม่ได้หรือเป็นลิงก์ควบรวมสองประเทศนะอ่าอันนี้ก็ต้องดูให้ดีๆนะครับเราต้องดูคนอื่นด้วยเวลาคนอื่นเขาได้เนี่ยเราต้องดูว่าทำไมเราถึงไม่ได้เราทำถูกวิธีไหมอ่านะครับเราได้ไปแล้วหรือยังอะไรประมาณนี้นะจะได้ไม่ต้องสงสัยแล้วว่าแบบพี่ทำไมผมไม่ได้เออทำไมผมรับผิดวิธีครับไปดูคนอื่นๆเขาถ้าคนอื่นเขาได้กันหมดเนี่ยแสดงว่าเราผิดปกติแล้วนะครับว่าทำผิดไหมอะไรยังไงก็ลองไปศึกษาหาวิธีกันนะครับจริงๆทำคลิปบอกไว้หมดแล้วครับว่ากดรับอะไรยังไงอะไรประมาณนี้นะอ่ะสุดท้ายทิ้งท้ายกันด้วยร้านเติมเกมร้านนี้อ่ะใครมีทุนอยู่เดือนนี้คือรีบจัดเลยนะครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมครับ ไอ ดี ผูกอะไรก็เติมได้หมดนะ ไลน์ Facebook Google Apple นะครับอ่ะบริการพิเศษที่ต้องเติมจากร้านลุงเท่านั้นนะเพราะว่าเติมถูกมีแค่ iOS เท่านั้นนะครับอะไรเกี่ยวกับ Ruby เนี่ยเติมจากระบบไหนต้องรับจากระบบนั้นอ่ะซึ่ง Ruby เบิ้ลอ่านะเอาไปเปิดเกียร์มิกูกันนะครับหรือเปิดเกียร์พิเศษของเดือนนี้ก็น่าโดนนะเพราะว่าตัวกาชาเอาไปเปิด Ranger ดีกว่าหรือเก็บยาวไป collabo เดือนหน้าคือเดือนหน้าก็ collabo ไงนะครับอาจารย์เติมตุนได้เลยกันครับที่ร้านลุงยุทธ Channel ครับอ่ะส่วนใครเล่นเกม Garena Black Clover Mobile ครับก็เติมถูกเติมไวเช่นเดียวกันนะอ่ะครับรูปสนใจแพ็คไหนก็ทักแชทไปที่ร้านลุงครับเดี๋ยวแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมครับทักแชทแล้วเงียบก็ add ไลน์ไปหนึ่งช่องทางครับที่ at sign ลุงเก้าแปดแปดอ่ะเดือนนี้ขอให้เป็นเดือนที่โชคดีนะกับเพื่อนๆหลายคนครับเพราะว่าปิดเทอมอ่าอย่างเงี้ยเกมแจกมาเป็นกิจกรรมปิดเทอมใหญ่หัวใจวาวุ่นครับแล้วพอมีตู้กาชามาอีกวาวุ่นอีกนะส่วนจะมี Ranger โผล่มาอีกหรือเปล่าไม่มีข้อมูลอะไรใดๆอีกเช่นเดียวกันแต่คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะคือน่าจะเน้นแค่ขายเกียร์นะครับ ส่วนตัว Ranger ถ้าโผล่มันควรจะต้องโผล่มาแล้วเพราะว่าโดยปกติเนี่ยเวลามี plan อะไรโผล่เข้ามาพิเศษเนี่ยมันมักจะมาตอนกลางเดือนนะครับแต่ว่าอันนี้คือเป็นเกียร์โผล่มาแล้วคิดว่าไม่มีอะไรที่เหลือคงจะเป็นกิจกรรมอื่นๆแล้วที่เขาบอกว่าเดี๋ยวมีมาอีกก็น่าจะเป็นพวกกิจกรรมแจกของนั่นแหละอ่ะรอดูรอติดตามนะกันนะครับที่เพจ Ranger ทางการนะแล้วก็คลิปจากช่อง YouTube TKrangers นะครับเพจผมใช้ได้แล้วนะ TKrangers Game Zone นะก็ไปดูข้อมูลกันได้ครับอันลิงก์เอาไว้เดี๋ยวแปะไว้ที่คอมเมนต์นะหาดูครับหาไปเจอไปดูที่เพจผมนะหรือไม่ก็ไปที่เพจทางการครับรับกันห้าสิบรูบี้อ่ะวันนี้ประมาณนี้ขอให้โชคดีในวันปิดลีก พี วี พี ครับเอาวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ